สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาทำซาลาเปานะคะ สูตรนี้สูตรแม่บ้านตุรกีทำซาลาเปาแป้งซาลาเปาค่ะ ไม่ต้องนวดเสร็จแล้วก็ไม่ต้องรอแป้งขึ้นฟูหรือยังไงคะทำได้เลย อันนี้จะมีแป้ง ร้อยสามสิบ กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ร้อยสามสิบ กรัม แล้วก็โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ โยเกิร์ตสี่ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีเกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็จะมีผงฟูสองช้อนชา แล้วก็จะมีน้ำตาลสองช้อนชานะคะก็ผสมไปในแป้งนะคะ Hi everyone, today I'm going to show you how to cook um, Thai dough, like uh, you have that with coffee in the breakfast, or you can dip with um, condensed milk and have with tea, coffee. I have all-purpose flour one hundred thirty gram, four tablespoon of plain yogurt. Yogurt gotta be plain yogurt, okay? Four tablespoon, uh, half a salt, half teaspoon, baking powder, two teaspoon, and two teaspoon of sugar. Um, I got to show you. Okay, so I tell you the beginning, one hundred thirty gram of all-purpose flour, or you can be, use plain flour, four tablespoons of plain yogurt, and I got um half a teaspoon salt, two tablespoons of baking powder, and two teaspoons of sugar. นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะที่บอกไปเตือนแป้งสาลีเนกประสงค์ร้อยสามสิบ กรัม แล้วก็โยเกิร์ตรสธรรมชาติสี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีเกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็ผงฟูสองช้อนชา แล้วก็น้ำตาลสองช้อนชา ใส่ไปในนี้เลยนะคะ Or you put all the ingredients in there. And you mix. If it's too a bit dry, you can add some, just a little bit yogurt. Okay, mix that first. You need to be um need the knees all the the flours. มันก็นวดแป้งนะคะ นี่ค่ะ นวดแป้งให้มันเป็นโดนะคะ ตอนนี้มันจะเหนียวเหนียวหน่อยนะคะ แล้วก็นวดนวดไปจนมันเข้ากันดีนะคะ You knead all the flour all together until they get in the dough. You come back, take a look, okay? เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะก็นวดนวดไปให้มันเข้ากันอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะโทษทีค่ะ You knead all the flour together as we come the sauces like that, nearly there. Okay. Don't worry about the stick in your hand. To be um when you keep knead knead it, you be coming not on your hand. Okay. นี่ค่ะใกล้จะได้แล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ ตามสูตรนั่นแหละค่ะเนี่ยไม่ต้องรอแป้งพักแป้งนะคะ เดี๋ยวก็ทอดได้เลยค่ะ But you only all the way down. See, you need see the flour, see, it's not stuck in your hand now. See that? That's all we got. Then you just add some these flowers on here, then you keep neat. นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะนี่มันนวดนวดต่อนิดนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นแผ่นนะคะ When you need all of this, so you can have to roll in. Okay.
That's it, easy. Okay. เดี๋ยวมารีดแป้งกันค่ะ ต้องขออภัยนิดนึงนะคะ Surprise! ไม้ที่โรยแป้งนะคะมันแตกหล่นแตกแล้วก็เลยต้องใช้สากกระเบือแทน ต้องขออภัยนิดนึงนะคะ Sorry my about my rolling pins. รีดแป้งนะคะ ให้มันแบนๆนะคะ มันก็ไม่เหมือนโรนะเพราะว่าสากกระเบือเนี่ยก็รีดแป้งออกนะคะรีดให้ออกให้มันแบนๆนะคะให้มันบาง ต้องบางๆนะคะ ไม่บางแล้วเดี๋ยวมันจะแป้งมันจะไม่สุก ให้บางที่สุดมันจะได้พองนะคะ รีดรีดให้เป็นแผ่นๆบางๆนะคะ มันก็ไม่เหมือนใน rolling pin เนาะ โรไม้เราเรียกไม้กลิ้ง ลำบากนิดนึง ใช้สากกระเบือเพราะว่ามันไม่เท่ากัน เดี๋ยว ช่วงนี้ก็ร้านมันก็ปิดก็ไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่าเมืองปิดล็อกดาวน์ก็เลยไม่ได้ออกเลยต้องไปซื้อไม้กลิ้งใหม่ Because it's lockdown at the moment, just some shops been closed. I need to go after the um, open the city. Still in lockdown at the moment. I can't go to the shop to get the rolling pin. Okay. Make sure you um very thin. ต้องให้บางๆนะคะ มันจะได้ทอดกรอบๆพองๆค่ะ Make sure it's very thin ค่ะเห็นไหมคะ รุ่นนี้ไม่ต้องพักแป้งค่ะ ง่ายมาก จะได้บางประมาณนี้ครับบางอีกหน่อยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ อย่าโรยแป้งมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไปโดนน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวน้ำมันขุ่น แป้งนวลนะคะไม่ต้องโรยมาก ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ให้บางมาก ให้บางๆเลยนะคะ Make sure you really uh, make very thin the pastry. If not, the dough's not come in the bubble. โอเค เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยว กันนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาทำเป็นกลมๆเหมือนซาลาเปานะคะ โอเค ค่ะส่วนนี้ก็ได้หลายแผ่นนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องทิ้งนะคะเนี่ยแต่ก็มา ใส่ด้วยกันแล้วก็โรลใหม่ต้องทำแผ่นแป้งให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนจะไปทอดทำทีเดียวเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวก็วางไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตอนทอดเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูตอนทอดกันค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยโดแล้วเดี๋ยวมาทอดกันค่ะ น้ำมัน low to medium, the fry, the, the oil is low to medium อ่อนถึงปานกลางนะคะ อย่าให้ร้อนมากนะคะ เพราะว่าไม่งั้นแป้งไม่สุกมันจะไหม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาทอดกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำมันอย่าให้แรงนะคะ อ่อนถึงปานกลางค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวมาทอด low to medium heat เห็นไหมคะ มันจะขึ้นเนี่ย ถ้าไฟแรงมันจะไหม้เห็นปะในไฟแรงเกิน ถ้าน้ำมันร้อนจัดก็ low heat ลงนะคะน้ำมันปานกลาง ก็จะขึ้นฟูประมาณนี้ค่ะ เนี่ยซาลาเปาบ้านเราเลยค่ะ น้ำมันอ่อนถึงปานกลางนะคะ Make sure you the the oil is low to medium flame, not too high heat. If not, the flour not cook and be burned. Okay, that's the dough coming up like that. Okay, just do this.
นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะเห็นไหมไฟไม่ต้องแรงนะคะ นี่ไหม้ไปลืมวิ่งไปเอากระดาษเนี่ยเสร็จแล้วค่ะเห็นไหมมันก็จะเป็น dough ตัดค่ะนะโอเคทอดต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นทำง่ายๆค่ะซาลาเปาทำกินเองอยู่บ้านก็ได้ถ้าว่าขี้เกียจออกไปข้างนอกซื้อหรือว่า อยากทำลองทำกินเองมันจะขึ้นฟูเห็นไหมคะไฟไม่ต้องแรงนะคะคืออ่อนถึงปานกลางค่ะไม่งั้นแป้งมันจะไม่สุกไหม้ก่อนสุกค่ะ Make sure you like keep flipping over พยายามเหมือนคนทอดซาลาเปาบ้านเราก็คอยคนเหมือนพลิกเหมือนกลับอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้สุกเสมอกันมันจะได้เหลืองกรอบเนี่ยค่ะมันกลับโยเกิร์ตไม่ต้องเย็นนะคะ ให้ออกจากตู้เย็นก่อนที่จะทำนะคะ ถ้าโยเกิร์ตเย็นมากมันจะไม่ฟูค่ะเห็นไหมนี่ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่เพราะว่าโยเกิร์ตมันลืมเอาโยเกิร์ตออกจากตู้เย็นรู้สึกโยเกิร์ตมันจะเย็น มันจะไม่ขึ้นฟูถ้าโยเกิร์ตมันเย็น Make sure you um, take the yogurt out of the fridge and look at room temperature at least half an hour before you make in the flour. If not, the dough is not coming fluffy. ทอดไปกินเลยค่ะนะเนี่ยถ้าโยเกิร์ตมันเย็นแป้งมันจะไม่ขึ้นฟูค่ะต้องให้มัน room temperature นะคะเห็นไหมก็จะฟูหน่อยแต่ว่าอันนี้โยเกิร์ตเราออกมาแค่สิบนาทีมันไม่ค่อยฟูเท่าไหร่เขี่ยเขี่ยด้วยนะคะเวลาทอด Between you fry the dough, make sure you keep flipping over, okay? Like that, they coming up like ball, see, like a ball. And keep fixing over, make sure they cook both way. Okay. เหมือนคนๆอย่างเงี้ยกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้ขึ้นเป็นลูก ไม่งั้นมันก็ไม่ขึ้นเป็นลูกบอลเป็นซาลาเปาค่ะสุกประมาณนี้ อันนี้ก็คือสุก ถ้าสุกแป้งมันจะไม่ bubble bubble แล้วค่ะน้ำมันจะไม่ bubble แล้วก็เหลืองกรอบนี่อันนี้ได้แล้วค่ะ See how ball พองเลยค่ะ ก็มีบางวันไม่พองเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้เอาโยเกิร์ตออกนานโอเคค่ะเดี๋ยวมาทอดให้หมดนะคะทอดไปกินก็ได้ค่ะมันก็ยังกรอบอยู่แต่หรือว่าทำเสร็จแล้วสูตรนี้ได้กันเยอะค่ะแป้งร้อยสามสิบกรัมโยเกิร์ตสี่ช้อนโต๊ะเกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลสองช้อนชาผงฟูสองช้อนชาค่ะสูตรนี้ได้เยอะนะคะ กินได้หลายคนนี่ค่ะเนี่ยที่สูตรนี้เนี่ยได้กันเยอะนะคะลองไปทำดูกันนะคะซาลาเปาทำเองกินง่ายๆอยู่บ้านค่ะเวลาทอดเขี่ยๆมันด้วยนะคะไม่งั้นมันไม่ขึ้นพองเนี่ยเขี่ยให้มันพองๆเลยค่ะเห็นคนขายซาลาเปาบ้านเราไม่ก็จะมีไม้เหมือนไม้ตะเกียบยาวๆกลิ้งไปกลิ้งมาเขี่ยไปเขี่ยมาถ้าไม่เขี่ยมันจะไม่พองเขี่ยไม่ทันมันก็ไม่พองนะคะลองทำดูง่ายๆที่บ้านค่ะทำให้พี่น้องเพื่อนๆทานซาลาเปาแล้วก็จิ้มนมข้น This is like easy. You don't have to rest the flour. one hundred thirty gram of plain flour, four tablespoon plain yogurt, two teaspoon of baking powder, and two teaspoon of sugar, and half a teaspoon of salt. And you mix and flour very well, knead very well. That's it. You don't need to rest the, the flour that we call.
ค่ะเสร็จแล้วค่ะซาลาเปา เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ That's all done. Fry crispy tight dough. I tell you all the ingredient. Maybe I leave the under the video clips, okay?
Look yummy. That is a breakfast. You can have like desserts when you after main meal. It's easy to make and you leave in the fridge when you want it. So you make today and keep tomorrow. You can dip with like chocolate sauce, strawberry sauce, um, jam. Um, because Thai people they like with the condensed milk. เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเนี่ยกรอบไหมคะ กรอบกวงมากเลยค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมกวงค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching.